ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู พ่อแม่พันธุ์ไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับแล้วก็ไก่ทั้งหมดนะครับที่เราเลี้ยงอยู่นะครับว่า มีเท่าไหร่นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็พามาชมควายก่อนนะครับตอนนี้เราไม่รู้แล้วครับว่าน้องเผือกตัวไหนนะครับ <laughs> เพราะว่า มันไปคุกโคลนกับเขาแล้วนะครับตอนนี้เข้ากลุ่มได้แล้วนะครับเมื่อคืนก็ไปนอนกับฝูงควายดำหมดแล้วนะครับ นะครับแต่ยังมี งัวนะครับที่ยังเข้าไม่ได้นะครับตอนนี้เพราะว่าผมไม่ได้ปล่อยนะครับถ้าปล่อยปุ๊บ ผมกลัวเขาจะมันโดดได้นะครับโดดเหมือนม้าเลยนะครับโดดข้ามลวดนะครับ อันนี้คือลวดนี่มีไฟนะครับไฟเต๊ดเต๊ดเต๊ดอยู่นะครับ ก็คือเราเราจะปล่อยไฟไว้แล้วก็ปล่อยควายกินหากินอยู่เนี่ยครับ ก็คือมันช่วงนี้มันจะไม่มีอะไรกินอยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็มีจะกินแต่ฟางนะครับแล้วก็มีหญ้าข้างหลังนะครับนิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับ ควายช่วงนี้ก็จะผอมๆหน่อยนะครับก็เลี้ยงไป แบบ แบบคล้ายๆว่าให้กินมาม่านะครับ <laughs> ให้กินฟางไปก่อนนะครับ คือผมงานค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวมีมีกระตังจะจ้างคนนะครับแต่ตอนนี้ต้องเก็บตังค์ทำฟาร์มก่อนนะครับ ก็เลี้ยงๆไปก่อนนะครับเขาก็ไม่ได้อดนะครับก็คือมีกินตลอดนะครับมีน้ำกินมีฟางกินนะครับ แล้วก็มีหญ้าเขียวกินบางวันนะครับบางวันก็คือข้างหลังตรงนู้นนะครับปล่อยไปตรงสระนะครับมีหญ้าเขียวๆกิน นู่นนะครับน้องเผือกของเราเดี๋ยวผมไปซูมให้ดูนี่ครับ นี่ครับโอ้โห ซูมไกลพอได้ครับนี่ครับ นี่คือน้องเผือกนะครับตัวนี้ครับ มันจะ ดำๆหน่อยครับเพราะว่าเขาไปคุกขี้โคลนกับแก๊งเขาแล้วตอนนี้เข้ากันได้ดีนะครับแต่ว่าเชือกอะผมยังไม่ได้ถอดออกนะครับ ก็จะให้เขาลากเชือกไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถอดออกปุ๊บมันจะเตลิดมันจะอันนี้ครับ จะวิ่งหนีนะครับตอนนี้ก็นอนนอนตรงนู้นนะครับเมื่อคืนนอนนู่นนะครับนอนคอกใหญ่นะครับ ทุกๆวันก็นอนแถวนี้นะครับแต่มีแม่วัวนะครับแม่วัวนอนใต้ต้นไม้นี้นะครับกับลูกวัวนะครับลูกวัวตอนนี้ไอ้ถุงทองนะครับถุงทองไม่ตามแม่นะครับตามแต่ควายเผือกนะครับนะครับเขาเป็นเพื่อนกันนะครับเวลาไปไหนมาไหนเขาจะเรียกหากันอยู่ตลอดนะครับคล้ายๆว่าห่างกันนี่เรียกกันแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเดินลงไปดูเขาดีกว่าหรือว่าเรียกมาดีกว่าเดี๋ยวผมเรียกควายมานะครับชบา เร็ว มานี่ ดูสองตัวนี้ โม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  มาเลยโอ้ดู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  ก็วันนี้ก็มีเด็กมานะครับมีเด็กนักเรียนเด็กจากศูนย์เล็กๆนะครับ มาเยี่ยมชมฟาร์มประมาณสักยี่สิบกว่าคนนะครับยี่สิบกว่าคนเด็กน้อยนะครับมาดูตื่นเต้นมากนะครับได้เห็นหลายๆอย่างนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเด็กๆมาเที่ยวบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าเรา มี มีสัตว์หลายอย่างนะครับเด็กๆชอบนะครับก็จะมีโครงการของ ของโรงเรียนนะครับมานะครับก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็คือมาชมฟรีนะครับชมฟรี เราอยากให้เด็กๆมาดูอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีกิจกรรมให้เด็กทำด้วยนะครับ เป็น เป็นแบบว่าให้ไปเก็บไข่ สอนทำไข่เค็ม สอนวาดภาพระบายสี สอนปลูกผักนะครับ แล้วก็มีดำนาบ้างนะครับ ดำนาก็คือนาน้อยนะครับ ไม่ใช่นาใหญ่นะครับ นาที่เป็นโคกน้อยของผมเองนะครับ เดี๋ยวผมเรียกควายมานะครับ ถ้าไม่มาเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันนะครับ ชบาเร็ว มานี่เร็ว เร็ว ไม่เห็นนะครับ ชบาเร็ว มานี่เร็ว มา เร็ว เร็ว มาเร็ว มันหันหน้ามาแล้วครับ หันหน้ามากันแล้วครับ เร็ว พวกนี้ก็เสือกเหลือเกินนะครับ <laughs> เร็ว มาแล้ว กินฟางครับ เช้ากลางวันเย็นนะครับ ฟาง แล้วก็เดี๋ยวก็มี เอฟ ซี นะครับ บางท่านก็บอกแนะนำผมว่าเอากากน้ำตาลนะครับ หรือว่าลำนะครับ โรยๆนะครับ แล้วก็ให้ควายกิน ผมก็ทำนะครับ เดี๋ยวเราก็แต่จะไม่ได้ทำทุกมื้อนะครับ อาจจะทำบ้างเป็นบางครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตพวกควายที่มันท้องนะครับ ก็จะมีแม่ชบากับแม่มะลินะครับ สำหรับแม่พิกุลกับไอ้แม่พิกุลกับแม่ไอ้ลูแปงนะครับ ยังผมก็ดูมันเป็นสัตว์ยังไงนะครับ ผมก็อยากจะผสมเทียมอยู่นะครับ เพื่อที่จะไม่เสียปีนะครับ ลูแปงมันก็โตแล้วนะครับ มาอยู่กับผมปีหนึ่งแล้วนะครับ ลูแปงเนี่ย อายุหนึ่งปีกับน่าจะหนึ่งปีหนึ่งเดือนมั้งครับ มากันแล้วนะครับ มากันแล้ว ดูไอ้เผือกครับ <laughs> ที่ถุงทองนี่มันคิดว่ามันเป็นควายแล้วมั้งครับเนี่ย ตามควายตลอดครับดูครับ ให้ลูกงัวน้อย มาแล้ว มากันแล้ว มากันแล้ว ก็ไปนี่ครับ คือเปื้อนขี้โคลนนะครับ คุกขี้โคลน สำหรับน้ำของเราก็เหลือน้อย มันก็จะเหลือเป็นขี้โคลนข้างล่างนะครับ น้ำอยู่ข้างบนนิดหน่อยนะครับ เผือกมาเร็ว เผือกมานี่ ดูดูเป็นสีเขานั่น เดี๋ยวมันจะโดนควิดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว <laughs> ดูไอ้ตูครับ ดูดูดู นั่นนั่นเดี๋ยวมันจะโดนอ่ะ เผือกมาเร็ว เผือก เดี๋ยวผมจะซื้ออาหารมาบำรุงนะครับ ก็คือเป็นอาหารคล้ายๆอาหารวัว อาหารควายนะครับ อาหารกระสอบนะครับ เดี๋ยวให้พี่เผือกเขาอัดอาหารสักหน่อย แล้วก็แบ่งให้พวกนี้ด้วยนะครับ ก็ เอฟ ซี ก็กดไลค์กดแชร์คลิปผมเยอะๆหน่อยนะครับ จะให้จะได้คนอื่นจะได้เห็นเยอะๆนะครับ เราจะได้มีรายได้นะครับ ในการซื้ออาหารให้พวกเด็กๆในฟาร์มนะครับ นี่ รายได้ก็ไม่มากนะครับจากการทำ YouTube นะครับเพราะว่าคนติดตามยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็บางทีก็สองเดือนนะครับได้เงินทีนึงนะครับ เพิ่มมาเร็ว เนี่ยครับมันก็มีผอมบ้างอ้วนบ้างแต่อ้วนนี่จะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ถึงฤดูการถ่ายพยาธินะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายพยาธิให้อีกนะครับ เนี่ยครับพวกเด็กๆพวกเนี้ยแต่ว่าสองตัวเนี้ยท้องนะครับท้องจะถ่ายพยาธิไม่ได้นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปชมพ่อแม่พันธุ์ไก่ข้างในนะครับตอนนี้ก็มาอัปเดตควายค่อนข้างนานแล้วนะครับไปครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพามาชมพ่อแม่พันธุ์ไก่นะครับมี เอฟ ซี เขาอยากจะได้อยากจะดูนะครับ อันนี้คือเอามาบรีดนะครับหนึ่งตัวครับเล็กฮอน ลองดูนะครับลองดูแต่ไข่เขาไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับนี่ เป็นอย่างนี้นะครับ จะลองจะลองทำสายพันธุ์แบบลูกผสมดูสักหนึ่งคอกนะครับ ว่าเขาประสิทธิภาพเขาจะดีหรือเปล่านะครับ นี่เป็น Rhode Island Red นะครับ Rhode Island Red ออสเตรเลียนะครับ ตอนนี้ก็ไข่ดีครับไข่เชื้อมีแบ่งนะครับ Rhode Island Red ออสเตรเลียนะครับ ไลท์ซักเซสนะครับยังไม่มีคู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะหาตัวเมียมาครับหาซื้อเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนนะครับตัวเมียก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับตัวเมียตัวผู้นี่ก็ประมาณนี้ครับ สามพัน สามพันห้าร้อย ไลท์ซักเซสจะแพงหน่อยนะครับ ดำมองโกเลียนะครับมีไข่เชื้อแบ่งนะครับไข่เชื้อแบ่งลูกไก่มีแบ่งนะครับนี่ครับ ผู้หนึ่งเมียหกนะครับเชื้อดีมากนะครับใช้ได้นะครับ เชื้อนี่ก็ประมาณเกือบเกือบ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถแดงอเมริกานะครับไข่ดกพอสมควรนะครับนี่ครับผู้สามเอ้ยผู้สองเมียสามนะครับอัตราการผสม นี่ครับไข่ เดี๋ยวเย็นนี้จะเก็บเข้าตู้นะครับก็ประมาณสี่วันนะครับสามวันสี่วันห้าวันนะครับแล้วแต่ผมสะดวกนะครับแล้วก็ดูไข่ด้วยว่าเยอะหรือเปล่านะครับ ก็แกบนี่ก็ประมาณสี่เดือนแล้วนะครับแกบน่าจะเกือบใช่ใช่สี่เดือนนะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนแล้วครับเนี่ยครับ มันก็จะมีเป็นขี้ไก่แกบนะครับ เราจะไปใส่ทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ย ที่นี่มีปุ๋ยหลายอย่างนะปุ๋ยขี้กระต่ายขี้ไก่นะครับขี้วัวขี้ควายนะครับขี้หมู นี่ครับเลกฮอนครับเลกฮอนขาวนะครับช่วงนี้ ไข่ไม่ค่อยเยอะนะครับเลกฮอนก็ไม่ค่อยไม่มีแบ่งนะครับเลกฮอน ไม่ไม่ไม่ได้แบ่งไข่เชื้อนะครับ ออสตรอลอปนะครับช่วงนี้กลับมาไข่ดีแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้แบ่งไข่เชื้อนะครับเพราะว่า ผมต้องทดสอบดูก่อนนะครับว่าเชื้อเขาดีหรือเปล่านะครับบางทีขายไปแล้วไม่มีเชื้อเนี่ย มันก็จะเป็นการเคลมอีกนะครับไข่เชื้อออสตรอลอปนี่ครับ ออสตรอลอปผู้สามเมีย เมียห้านะครับผู้สามเมียห้าผู้สามเมียสี่เมียห้าเนี่ยครับ ดูไข่เขาครับ นี่ครับโอ้โหแอบไข่อยู่ในนี่ครับนี่ออสตรอลอปไข่เยอะมากนะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าฟอง สิบสี่ฟองสิบห้าฟองเนี่ยครับ เดี๋ยวเก็บเข้าตู้วันนี้นะครับเราทดสอบเชื้ออีกทีนึงนะครับออสตรอลอป ตะล็อบออสเตรเลียครับตัวใหญ่ครับต้นสายจากหนองผือฟาร์มนะครับออสเตรเลียทั้ง ทั้งรถแดงออสเตรเลียทั้งออสตรอปนะครับมาจากต้นสายจากหนองผือฟาร์มอุดรธานีนะครับ สายแท้แน่นอนครับผมไม่ได้เอาไก่มาจากที่อื่นเลยครับ ไปครับเรามาดูไก่ชนกันบ้างนะครับไก่ชนช่วงนี้น่าจะ น่าจะหยุดไข่นะครับไม่เห็นไข่ เดี๋ยวดูกันไม่มี เดี๋ยวผมจะย้ายไก่ชนไปนู่นแล้วครับไก่ชนแต่ลูกไก่มีนะครับลูกไก่มีแบ่งไม่แพงครับตัวละร้อยนะครับไก่ชนไปพัฒนากันเอาเองนะครับต้นสายเขาก็ดีพอสมควรนะครับ ลงสนามแล้วนะครับแต่ว่า เพื่อนผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปมันพอดีมันบอกว่าเชียร์ก็มันนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็พอได้นะครับฝีเท้า แต่ก็แล้วแต่คนพัฒนาด้วยนะครับ บุตรลองนะครับ บาพลีนะครับช่วงนี้ก็ไข่ดีนะครับบาพลีมัดล็อก ตอนนี้ก็ลูกไก่ก็ขายไปหลายชุดแล้วนะครับบาพลีนะครับนี่ ไข่อยู่เนี่ย ลังมันไม่ไข่ มีไข่อยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วก็หมกหมกอยู่เนี่ยประมาณ สามสี่ ฟองนะครับ ตอนนี้ตะเภาทองของเรานะครับตะเภาทองของเรากลับมาไข่แล้วนะครับนี่ครับสี่ฟองนะครับตะเภาทองสายน้องก้องนะครับจากน้องก้องคนสวนฟาร์มนครปฐมนะครับน้องก้องเขาแบ่งมาให้นะครับเขาต้องการใช้เล้านะครับเขาเลิกทำสายนี้นะครับก็เลยมาให้ผมเลี้ยงนะครับ นี่ครับสี่ฟองครับเดี๋ยววันนี้จะเก็บเข้าตู้ไอ้พวกนี้มาแล้วเอาไป ไป ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเดี๋ยวนี้ ถ้าลืมปิดประตูนะพวกนี้จะเข้ามานะครับ หมาเข้ามาไก่มันก็ตกใจนะครับ ไปไป ไปครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มันจะมีไก่บาง บางแม่นะครับที่เขาฟักเองนะครับฟักเองแล้วก็ออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดที่ผมเก็บจะทำอันนี้ครับทำฝูงนะครับ ทำฝูงในที่นี้ก็คือจะเก็บไว้เลี้ยงไว้กินไข่นะครับก็จะมีพวกไก่ขาวพวกนี้ครับ นี่ แล้วตรงนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นประมาณ เกือบเกือบหนึ่งเดือนนะครับพวกบาพลีไก่ชนนะครับกะเพราทองนะครับบราม่านะครับรอบ้านเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปข้างนอกนะครับเริ่มโตแล้วครับบราม่าเริ่มแน่นแล้วครับ นี่แล้วก็มีไก่พวกนี้นะครับนี่ไอ้ที่ตักยังอยู่นี่เลยอ๋อไก่พวกนี้ไม่ได้กินข้าวนะครับ แต่พวกใหญ่ๆกินไปแล้วนะครับแต่อาหารไก่เล็กยังไม่ได้เอามาให้นะครับ มีน้องเป็ดหลงมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็นี่ไก่เล็กที่เราออกมาเมื่อวานนี้เองนะครับเนี่ยครับออกมาจากตู้เมื่อวานนี้มีออตตลอปมีบาพลีนะครับรถแดงออสเตรเลียรถแดงอเมริกานะครับไก่ดำเล็กฮอนนะครับ แก๊งนี้ก็จะโตขึ้นอีกหน่อยนะครับประมาณสองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์ครับ ชุดนี้ก็เริ่มต้นที่ตัวละแปดสิบบาทนะครับ แต่อันนี้มันเล็กไปนะครับเล็กไปเรายังไม่ปล่อยนะครับ แล้วก็กลุ่มข้างหลังนะครับ กลุ่ม ไก่ต๊อกนะครับ นี่ครับ ไก่ต๊อกมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวนะครับ แล้วก็มีพวกตะเภาทองตัวผู้นะครับ แล้วก็ไก่ตัวผู้จะอยู่ฝั่งนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ พวกไก่ดำตัวผู้ แล้วก็ไก่ ไก่พวกรถแดงอะไรพวกนี้ครับ ที่บุญรอดนะครับ เดินทั่วฟาร์มนะครับ ดูนี่ครับห่านครับ โอ้โห ออกมาข้างนอกครับ เล้าชำรุดนะครับ เล้าชำรุดทำให้ห่านออกมาข้างนอก เต็มไปหมดนะครับ มีกระต่ายครับ ต่ายนี่วิ่งอยู่แถวเนี้ยครับ สองตัวนะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็มีไก่ที่ผมเก็บกินไข่นะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายตัวผู้ออกไปแล้วครับ ไม่ไหวนะครับ ตัวผู้ไล่ทับตัวเมียครับ ตัวผู้ก็จะมีหนึ่ง สอง สามตัวนะครับ แล้วก็รถแดงออสเตรเลียตัวนี้ น่าจะโตแล้วครับ เดี๋ยวผมย้าย ย้ายคอกพวกนั้นก่อนนะครับ เนี่ยครับ เข้มๆเลยครับ ตัวเมียดูครับ จิ๋วหลิว โอ้โห ลืมนะครับ จิ๋วหลิวกับไอ้ พวกหมูนะครับ ลืมเอาข้าวให้กินนะครับ ยังไม่ได้กิน เอาต้นกล้วยมาให้หนึ่งต้นนะครับ ดูครับ ชำแหละหมดแล้วนะครับ ดู <laughs> เรียบร้อยหมดแล้วครับ แล้วก็จะมีพวกมินิไวดอทนะครับ บาม่านะครับ อยู่ข้างนอก มินิไวดอท อยู่นั่น เฮ้ย มินิไวดอทหายไปไหนอีกตัวนึง โอ้ อยู่นี่ครับ อยู่นี่ แล้วก็มีไก่ข้างในครับ มันชอบกกนะครับ ไก่ ไก่งวงนะครับ แล้วก็ครอสบิทนะครับ ชอบกกนี่ นี่ซ้อนสองเลยนี่ โอ้ ดูดิ ไข่ นี่ โอ้โห มันพังรังหมด เดี๋ยวผมต้องตีใหม่นะครับ รังครับ ทำใหม่ครับ ทำใหม่ก็คือ ตอนแรกเอาอิฐบล็อกมาเรียงครับ มันเตะได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นอันนี้ดีกว่า ทำเอาไม้มาอันนี้ครับ ไม้มาล้อม นี่ครับ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมไก่นะครับ กับ อัปเดตน้อง เผือกของเรานะครับ ตอนนี้ปล่อยเข้าฝูงอยู่กับฝูงได้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครสนใจไก่นะครับ ทักทายเข้ามาได้ สอบถามได้นะครับ สอบถามได้ ถ้ามีเยอะผมก็แถมนะครับ นี่ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม